ขอกราบนมัสการพระเถรานุเถระทุกๆรูป เรียนคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติที่เคารพทุกๆท่าน สวัสดีท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านค่ะ พวกดิฉัน คณะสรภัญญะเดินทางมาจากบ้านหนองแสน ตำบลหนองแสน อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคามค่ะ ขอมารวมเอาบุญ ขอบุญจากพี่น้องทางจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ มื้อนี้พวกดิฉันสิขอนำเสนอ อ่า กลอนสรภัญญะ ขอนำเสนอเรื่องของ ผู้ลู่นางอัว และก็ติดตามด้วยกลอนสังโฆค่ะ ขอ น้อมนำท่านผู้มีเกียรติผู้ทรงเกียรติทุกท่าน รับชมและรับฟังได้ในโอกาสต่อไปนี้ค่ะ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ ความหักเอ้ย ไผไผผู้เคยผ่านพอมาคือปอผูกจอง หักบ่ได้ห่วมห้องหัวใจน้องแตกสลาย ดวงชีวิตเสียสละเพื่ออาย ยามถึงวางทางตัน บ่ยอมปันใจกายให้ผู้ใดครองใด เหตุเพราะมารดาไทยเพิ่นเจ็บใจในอดีต แม่กรีดกันหักน้องเลยตายของยงอาจวง พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย ฟังก่อนท่านทั้งหลายฟัง บรรยายตามนิทาน เป็นเรื่องแต่โบราณเป็น นิทานแต่เก่าก่อนเป็น นิทานแต่เก่าก่อน เป็นเรื่องของนางอัวได้เมามัว รักผู้ลูก เรื่องโย คนละแดนใด เป็นแฟนกันมาก่อนได้ เป็นแฟนกันมาก่อน นางอัวได้ไปเก็บหมอนมา เจียหมอนนอนลูกไม้ นางอัวได้ไปแต่เช้าจนเพ่นแล้วก็บ่มาจน เพ่นแล้วก็บ่มา ผู้ลูกขึ้นขี่มาไป หาอัว อยู่ป่ามอน จนตะวันร้อนร้อนอัวนางจรกลับขึ้นมาอัว นางจรกลับขึ้นมา มาถึงแม่ก็ด่าว่า นางไปเฮ็ดหยังอยู่ หรือว่าไปหาคบชู้คู่ ลูนั้นอยู่ป่ามอนคู่ ลูนั้นอยู่ป่ามอน อัวเอ้ยแม่บอนสอนยา มาวอนให้แม่สงสาร แม่เพียงแต่ครั้งเท่านั้นแม่ มีขันทองก็แก่แม่ มีขันทองก็แก่ อยากกินบักสมไรแท้แม่ เลยแม่ไปหากาสี แม่กูรู้เป็นคนที่ที่ว่าบ่มีสมสุขดอกเสียวว่า บ่มีสมสุขดอกเสียว สมสุขเรื่องอยู่เต็มต้นบ่ ได้กินแม่แสนเจ็บใจ อัวเอ้ยอย่าไปอะไรแม่ จะหายแต่กับคุณลางแม่ จะหายแต่กับคุณลาง เขาเอาขันหมากมาวางเห็นบ่นางมีทั้งเงินทอง น งอัวสุดแสนเศร้ามองใจบ่ปองต่อขุนรางใจบ่ปองต่อขุนรางแม่นั้นยังรอบอกนางอีกบ่นานถึงวันมีพา นางอัวสุดแสนโศกาโอมันดามาจำใจโอมันดามาจำใจพรุ่งนี้จะเป็นวันแต่งอัวนางแพงมาแสนอกใจตอนลึกในกลางราตรีอัวนางมีจิตใจวุ่นวายอัวนางมีจิตใจวุ่นวายถือแพมาพาดกายเดินร้องไห้ลงจากเรือนจิตใจยังคอยเตือนไม่ลืมเลือนพระคุณมารดาไม่ลืมเลือนพระคุณมารดาชาตินี้ถึงสิ้นชีวาอัวนางนายังรักผู้ลูกโอ้น้อพอยอดชูพี่กูรู้ว่าขอลาก่อนพี่กูรู้ว่าขอลาก่อนเดินมาก็บ่นานถึงจนจันนางก็วอนจวงเอ้ยขอเจ้าจงอ่อนตามคำวอนข้าที่เวนตามคำวอนข้าที่เวนจวงเอ้ยขอเจ้าจงเอ็นอัวมีเวนจงเอ็นลงชาตินี้ไม่สมประสงค์จงเอ็นลงมาเถิดนาจงเอ็นลงมาเถิดนาดวงจันทร์ยอดสูงเพียงฟ้าเอ็นลงมาสู่พื้นดินนางอัวหมดความหวังสิ้นน้ำตาลินเลยร้องสั่งน้ำตาลินเลยร้องสั่ง
ว่านางเอ๋ยอันควำลังมาฟังเสียง น้ำตาลิน ไหล หลั่ง เมื่อความหวังเพียงตอนนี้ บ่มีเมื่อสิสวงใจ ขอจวงจันทร์จงได้ หอมส่ง ให้สมหวัง ความหักมาเพ พังเสียอยู่ไป บ่มี ได้ แม่มาจำใจหายเอาคุณลังมาเป็นคู่ เลี้ยวเพิ่งเก่าเขา คู่ ว่านางเอาบ่ได้ สิตายทิ่มให้จวงเวน ความจุกเห็นอย่านำตอง จึงหวัง ในเกิดมา ว่าขอสั่งลาเลย เมื่อความหวังเพียงตอนนี้ นางขอเอ่ย สั่งลา โอ้ ย นางลา
ว่านางได้จับเอาผ้าพื้นแพรวา มาผูกจอง ข้างหนึ่งผูกซ้ายขอน้องข้างที่สองผูกซ้ายจวงจันทร์ข้าง ที่สองผูกซ้ายจวงจันทร์ จวงจันทร์พาลอยขึ้นฟ้าบัว นางนา เลยสิ้นชีวา นางวัวนี่เป็นนิทานสา พระพานเราขอจบก่อนสา พระพานเราขอจบก่อน สังโฆ พระสงฆ์อริยวงศ์ผู้ประเสริฐ เกิดมาเป็นคนชายยอมรับกายไว้ในธรรม บำเพ็ญรักษาศีลตามประเพณีโบราณมา ผู้ใดบวชเป็นสงฆ์พุทธองค์ยอมได้เห็น เป็นสงฆ์แสนอยากลายไม่สบายกาทำเพียร เราเรียนพระวินัยพระวินัยยอมปกครอง ไม่ต้องลำบากตนเกิดเป็นคนต้องแลดู ผู้ใดไม่ได้บวชยอมไม่ได้ อานิสงส์ พระองค์ทรงสั่งสอนว่าให้นอนกับจีวร อ่อนสอนความเป็นสงฆ์ทรงจีวรผืนวิเศษ จีวรเป็นธงชัยรักษาไว้มาได้นาน ตั้งแต่ดึกดำบรรพ์จนกระทั่งมาบัดนี้ พวกดิฉันพันละนา อาวสานเท่านี้เถิด พวกดิฉันพันละนา อาวสานเท่านี้เถิด
ค่ะสำหรับการรำถวายเสียงนะคะของทีมน้องแสงเหนือนะคะจากอำเภอวาปีปทุมค่ะก็ได้เสร็จสิ้นลงไปนะคะ